โยโยโย สวัสดีครับ FC ครูหนังทุกช่องทางอยู่พี่เจตครูหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้ครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ Friday Night นะครับคลิปแรก 3 คู่มาจาก 3 ลีกครับไปที่เวลาตี 2:45 กัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับซาซูโรอันดับ 10 จะเปิดบ้านเจอกับเวโรนาทีมบ๊วยครับซาซูโร่32 แต้มเกมล่าสุดบุกชนะอูดิเนเซ่มา 2-1 นะครับคืนวันนี้จะไม่มีทาริกมูฮาเรโมวิชปราการหลังตัวหลักที่ติดโทษแบนนะครับตัวหลักก็คริสเตียนทอสเวียสโดมินิโกเบราดีกองหน้าเป็นอันเดียปีนามอนติเจอกับเวโรนา15 แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้ปาม่ามา 1-2 นะครับแถมมีตัวแบนอย่างชองอักโปรกับกิฟออบานกลางแล้วก็หน้านี่แบนอย่างละตัวนะครับที่เหลือตัวหลักก็ต้องฝากความหวังไปที่ราฟิกเบลกาลี่แล้วก็เคียรอนโบวี่กองหน้าตัวเก่งนะครับเจอกันนัดแรกเป็นซาซูโร่ที่บุกชนะ 1-0 ก่อนเกมซาซูโร่เป็นต่อแม่ซาซูโร่นี่ชนะ 3 จาก 4 เกมส่วนเวโรน่านี่มีโอกาสตกชั้นนะครับ 10 นัดหลังสุด เสมอ 3 แพ้ไปถึง 7 วัดใจซาซูโร่ในบ้านจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อย 1 ประตูครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาเวลาตี 3ตรงนะครับไปดูแบล็กเบิร์นโรเวอร์จะเปิดบ้านเจอกับเปรสตันในฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพแบล็กเบิร์น35 แต้มเกมล่าสุดบุกไปชนะควีนส์ปาร์คเรนเจอร์มา 3-1 นะครับโมริชิตะตัวญี่ปุ่นนัดที่แล้วยิงได้มาเทียสยอร์เกนเซนยิง 2 ลูกเกมล่าสุดหน้าเป้าเป็นแอนดี้กุดยอนเซนนะครับเจอกับเปรสตัน 48 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอวัตฟอร์ดมา 2-2 นะครับเบนจามินไวแมนคริสตาแมคเคนกองหน้าเป็นลุยส์ด็อบบินนัดที่แล้วยิง 1 ประตูนะครับเจอกันนัดแรกเนี่ยแบล็กเบิร์นบุกชนะ 2-1 คู่นี้ก่อนเกมเขามองแบล็กเบิร์นเหลื่อมนิดๆแบล็กเบิร์นหนีตกชั้นนะครับชนะ 2 จาก 3 เกมแต่ว่าเปรสตันก็ลุ้นเพลย์ออฟแถม 3 นัดหลังสุดก็เหนียวแน่นพี่เจมองว่ามีโอกาสออกเสมอครับซื้อ 2 มุมวัดใจเปรสตันทีมเยือนจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับปิดท้ายที่เวลาตี 3อีกคู่หนึ่งนะครับลาลิก้าสเปนแอตเลติกบินเบาอันดับ 9 จะเปิดบ้านเจอกับเอลเช่อันดับ 16 บินเบา 31 แต้มเกมล่าสุดบุกชนะโอเบโดมา 2-1 นะครับนิโก้วิลเลียมกับมารวนซาวนาดี้ยังเจ็บตัวหลักก็พวกออยฮันซันเซตอินยากิวิลเลียมหน้าเป้าเป็นกอก้ากูรูเซต้านะครับเจอกับเอลเช่ 25 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอโอซาซูน่ามา 0-0 นะครับตัวหลักๆชุดนี้ก็อเล็กเฟบาสมีคู่หน้าเดซินวากับอัลเบโตโรดิเกสนะครับเจอกันนัดแรกเสมอ 0-0 ที่บ้านเอลเช่คู่นี้ก่อนเกมบินเบาเป็นต่อนะครับถ้านับในลีกเนี่ยบินเบาชนะมา 2 เกมติดในขณะที่เอลเช่หนีตกชั้นแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังแย่นะครับ 7 นัดหลังสุดไม่ชนะใครแพ้ไปถึง 4 เกมวัดใจบินเบาในบ้านยังไงก็ดุดันนะครับจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อย 1 ประตูครับสรุป 3 คู่นะครับคลิปแรกชอบไปที่ซาซูโล เปรสตันและแอตเลติกบินเบาขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย